สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาแนะนำนะคะ กระโจมอบตัวสมุนไพรค่ะ ซึ่งเซตที่พิมกำลังจะแนะนำนี้นะคะ เป็นเซตสุขภาพและผิวพรรณนั่นเองค่ะ ที่ช่วยเน้นดูแลในเรื่องของผิวพรรณของเรานะคะ ให้เนียนใสสุขภาพดีโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงกันบ้าง ตามพิมไปดูกันเลยค่ะ
ในเซตของเขานะคะจะประกอบไปด้วยผ้ากระโจมค่ะ มีลูกประคบนะคะ มีมะขามขัดผิว ถุงสำหรับต้มสมุนไพรและสมุนไพรที่สดใหม่และหอมนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะ และนี่คือกระโจมที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดูคู่มือได้เลยไม่ยากค่ะ ผ้าของเขานะคะเป็นผ้าแคนวาสอย่างดีเลย สามารถเก็บความร้อนได้ดีมากๆ นำเก้าอี้วางไว้ด้านในแบบนี้นะคะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือหม้อไฟฟ้าค่ะ เพื่อเอาไว้ต้มสมุนไพรนั่นเอง จัดการเทสมุนไพรนะคะ ลงในถุงผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นให้สนิทเลยค่ะ แล้วก็เอาลงต้มในหม้อไฟฟ้าเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำหม้อไฟฟ้าเข้าไปในกระโจมนะคะ วางไว้ด้านล่างเก้าอี้ ต้มสมุนไพรโดยไม่ต้องถอดปลั๊กค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเข้าไปอบในกระโจม อย่าลืมนะคะนำที่ประคบที่นึ่งแล้วนะคะ กับที่ขัดผิวมะขามเนี่ยเข้าไปด้านในด้วยค่ะ ระหว่างที่เราอบตัวนะคะ ก็สามารถใช้ลูกประคบนะคะ ประคบบริเวณที่เราปวดเมื่อยได้เลยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตัวขึ้นผ่อนคลายขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะก็ให้ใช้มะขามขัดผิวนะคะ ขัดตัวต่อได้เลยค่ะ ซึ่งเซตนี้นะคะเขาก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีหุ่นที่สวยกระชับขึ้น ผิวเปลือกส้มหายไปผิวเนียนใสสุขภาพดีนะคะ ช่วยลดไขมันส่วนเกิน พุงยุบแขนขาเรียวเล็กค่ะ ช่วยคลายปวดเมื่อยลดความเครียดสะสมนะคะทำให้เราเนี่ยหลับสบายลดการปวดประจำเดือนอีกด้วยนะคะ ช่วยแก้หวัดลดผดผื่นแก้คันตามร่างกายนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้เราอีกด้วยนะคะ ช่วยผ่อนคลายอารมณ์เหมือนได้ทำสปาที่บ้านเลยค่ะ ใช้เวลาอบตัวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ นอกจากเขาจะมีเซตสุขภาพและผิวพรรณแล้วเนี่ยเขายังมีอีกสองเซตนะคะ เป็นเซตคุณแม่หลังคลอดแล้วก็เซตวัยทองอีกด้วยค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้เราออกมาจากกระโจมได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะก็ให้เรานำน้ำต้มสมุนไพรนะคะ ไปผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็อาบนั่นเองค่ะ ส่วนสมุนไพรที่เหลือนะคะ ก็ยกขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้แช่เย็นนะคะ เพื่อนำมาต้มใหม่ได้ในครั้งต่อไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกเลยว่าไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็มีผิวพรรณที่เนียนใสนะคะ สุขภาพดีค่ะ รู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายตัวมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากมีสุขภาพที่ดีมีผิวพรรณสุขภาพดีแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ กระโจมอบตัวสมุนไพรตัวนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ ไปหาซื้อกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ